ผมมีไฟล์ Excel อยู่ 1 ไฟล์นะครับ ในไฟล์มีทั้งหมด 4 Worksheet sheet แรกมีข้อมูล Table 1 อยู่นะครับ Format เป็น Format Table sheet ที่ 2 มี Table 2A แล้วก็ 2B นะฮะ Format เป็น Format Table เช่นกัน ชีตที่ 3 มีอยู่ 1 Table ชื่อ Table 99 ชีตที่ 4 ไม่มี Table นะครับ แต่ว่ามีข้อมูลที่อยู่บนชีตเราจะดึงข้อมูลจาก Table เข้าไปใน Power Query นะครับ กรณีถ้าดึงแค่ Table เดียวสามารถทำได้โดยไปที่ Table นะครับ แบบนี้ แล้วก็คลิกที่ Data แล้วก็ from Table ตรงนี้นะครับ หรือจะใช้วิธีกด shortcut ก็ได้ก็คือ Alternate A P T ตอนนี้เราได้ Table 1 เข้ามาอยู่ใน Power Query เรียบร้อยแล้วนะครับ สมมุติว่าเราอยากได้ Table อื่นด้วย วิธีทำอีกวิธีหนึ่งเราไม่ต้องปิด Query นะครับ เราสามารถคลิกขวาตรงนี้แล้วก็ไปที่ New Query แล้วก็ Other Source จากนั้นไปที่ Blank Query ตรงนี้คำสั่งที่จะดึง Table ที่อยู่ในไฟล์ออกมานะครับ ชื่อ Excel Current Workbook ผมพิมพ์เท่ากับ Excel มันมี Current Workbook โผล่เข้ามาแล้ว ผมกดแท็บเพื่อเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดกด Enter คำสั่ง Excel Current Workbook มันจะแสดง Table ที่อยู่ในไฟล์นี้ทั้งหมด โดยที่ข้อมูลที่อยู่บนชีตซึ่งมันไม่ใช่ Table มันจะไม่แสดงออกมานะครับ อย่างเมื่อสักครู่เรามีอยู่ชีตหนึ่งที่มันไม่มี Table นะครับ เราก็จะไม่เห็นอยู่ที่นี้ ทีนี้ข้อมูลเป็นยังไงนะครับ อย่าง Table 1 เราดูตัวอย่างข้อมูลได้โดยกดตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าหน้าตาข้อมูลจะเป็นแบบนี้ Table 2 ก็เป็นแบบนี้นะครับ สมมุติว่าผมอยากได้ Table 2A ออกมานะครับ Table 2A Table นี้ ผมสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ กดลงไป มันก็จะแสดงข้อมูลของ Table 2A ออกมา ทีนี้ผมลองใหม่นะครับ ผม Copy Query นี้ โดยใช้คำสั่ง Duplicate นะครับ แล้วก็ผมเปลี่ยนชื่อเป็น Merge table นะครับ แล้วก็ผม delete step นี้ทิ้งเหลือ source อย่างเดียว ตอนนี้ผมต้องการรวมข้อมูลของทุก table เข้าด้วยกันนะครับ ยกเว้น table นี้ table เดียว ผมจะไม่เอา ดังนั้นสิ่งที่ผมต้องทำก็คือ ผมต้อง fill บรรทัดนี้ทิ้งก็คือ table ที่มีเลข 99 นี้นะครับ วิธีทำสามารถทำได้โดยกดตรงนี้นะครับที่ name แล้วก็มันจะมี text filter ตรงนี้ แล้วก็เราสั่งว่า does not contain ตรงนี้นะครับ จากนั้นมันก็จะบอกว่าไม่ contain ไม่มีเลขอะไรอยู่ในนั้น ผมใส่ 99 นะครับ แล้วก็กดโอเคคำสั่ง mcode มันก็จะขึ้นมาบอกว่าข้อมูลเนี้ยจะไม่นะครับ ไม่มี text ที่ประกอบด้วยเลข 99 ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นวิธีแรก วิธีที่ 2 ผมขอปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับ ผมลบ step นี้ทิ้ง วิธีที่ 2 สามารถคลิกตรงนี้นะครับ เหมือนเดิม แล้วก็ตรงนี้นะครับ ติ๊กออกได้เลยนะครับ แล้วก็กดโอเค จะสังเกตว่าผลจะได้เหมือนกัน แต่ว่าคำสั่งตรงนี้จะไม่เหมือนกัน คำสั่งตรงนี้มันคือคอลัมน์ที่ชื่อ name ไม่มีค่าเท่ากับ table 99 นะครับเราได้แบบนี้แล้วเราสามารถ expand ข้อมูลที่เป็น table ตรงนี้ออกมาได้เลย โดยที่กดปุ่มนี้นะครับ มันก็จะมี pop up ตรงนี้ขึ้นมา สังเกตนิดนึงว่ามันจะมีชื่อคอลัมน์มาให้ แล้วก็มันจะถามว่า expand แล้วจะใช้ prefix อะไรเข้าไปในนั้นหรือเปล่านะครับ แล้วก็มันมีเตือนบอกว่า เอ๊ะ มันอาจจะมีคอลัมน์ที่มากกว่านี้นะ จะโหลดดูไหมนะครับ ก็แนะนำให้ลองกดโหลด more ดู ในกรณีถ้าเราไม่มั่นใจว่ามีคอลัมน์ทั้งหมดหรือเปล่า แล้วก็ตรงนี้ผมไม่เอา prefix ผมติ๊กออกนะครับ แล้วก็ผมกดโอเค ได้ข้อมูลที่รวมของทุกตารางมาอยู่ในชีตเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ใน query นี้ ผมกด close and load นะครับ แล้วก็ออกจากหน้านี้ไป ในไฟล์นี้นะครับมีข้อมูลอยู่1ชีตชื่อชีต1เป็นข้อมูลหน้า invoice หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ผมต้องการจะดึงข้อมูลหน้านี้เข้าไปอยู่ใน Power Query ซึ่งจะสร้างอยู่ในไฟล์ไฟล์นี้นะครับ วิธีทำนะครับ ให้ไปที่ Data แล้วก็ Get Data เราไปที่ From File แล้วก็ตรงนี้มันจะมีให้เลือกว่าเป็นไฟล์ประเภทไหนนะครับ ให้เราเลือกเป็น Excel Workbook จากนั้นเราเลือกไฟล์ที่เราเก็บข้อมูลไว้ ในที่นี้มันชื่อ from sheet นะครับ กด import แล้วก็มันก็จะแสดงข้อมูลว่าไฟล์นี้มันมีชีตอะไรบ้างนะครับ ของเรามันมีชีตอยู่ชีตเดียวชื่อชีต1ตรงนี้นะครับ ดังนั้นเราเลือกตรงนี้ได้เลยว่าเป็นชีต1มันก็จะแสดงข้อมูลออกมาว่าชีต1หน้าตามันมีอะไรบ้างนะครับ จากนั้นเราโหลดข้อมูลโดยการกด transform data ตรงนี้ ข้อมูลของเราเข้ามาอยู่ใน Power Query แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูนิดหนึ่งนะครับ ผมไปที่ View แล้วก็ผมไปที่ Advanced Editor ตรงนี้ ใน Advanced Editor ตรงนี้นะครับ เราลองสังเกตที่ตรงนี้ ตรงนี้ มันจะอ้างอิงชื่อของโฟลเดอร์ว่าเป็นโฟลเดอร์อะไร ไดรฟ์ไหน แล้วก็ชื่อไฟล์ชื่ออะไรนะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นสีแดงหมายความว่ามันเป็น hard code อยู่ มันจะไม่เปลี่ยนแปลงไป มันจะเป็นค่านี้ตลอดเวลา ดังนั้นถ้าเราเปลี่ยน location ของไฟล์ไปเซฟไว้ที่โฟลเดอร์อื่น แล้วเรา refresh query นี้ ข้อมูลมันจะไม่ทำงานนะครับ เพราะว่ามันจะหา file path ตัวนี้ไม่เจอ ดังนั้นวิธีการดึงข้อมูลจากชีตซึ่งอยู่ในไฟล์แบบนี้ผมจะไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่าเวลาเราส่งไฟล์ไปให้คนอื่น หรือว่าเราเปลี่ยน location ของไฟล์ Query มันจะใช้งานไม่ได้ สิ่งที่เราจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้ก็คือเราเปลี่ยน location ของไฟล์นะครับ กับชื่อไฟล์ตรงนี้ ให้มันเป็น Dynamic หมายความว่าให้มันเปลี่ยนแปลงไปได้ตาม location ของไฟล์และชื่อไฟล์ที่เปลี่ยนไป ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เรากลับมาที่ Worksheet นี้นะครับ ผมจะสร้างชีตใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกชีตหนึ่งนะครับ ผมกด New Sheet แล้วก็อันนี้เป็นชีต2ผมพิมพ์ตรงนี้นะครับ เป็นชื่อ file path เมื่อสักครู่นี้ลงไป จากนั้นผมตั้งชื่อตรงนี้นะครับ ผมตั้งชื่อว่า file path กด enter จากนั้นแทนที่เราจะดึงข้อมูลเข้าไปใน query โดยการ get data from file แล้วก็ workbook ตรงนี้นะครับ เราเปลี่ยนใหม่นะครับ เราไปที่ data แล้วก็ from table range ตรงนี้แทน ชื่อ file path เมื่อสักครู่นี้มันเข้ามาอยู่ใน query แล้วนะครับ อยู่ตรงนี้ โดยที่ข้อมูลตรงนี้นะครับ มันเป็น table มี1คอลัมน์ ชื่อว่าคอลัมน์1แล้วก็มี1 row ก็คือ row ที่1 สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราต้อง extract ข้อมูลจาก table นี้ให้กลายเป็นข้อมูลใน worksheet ที่เราต้องการนะครับ การดึงข้อมูลจาก table นี้นะครับ เราต้องการดึงข้อมูลจากบรรทัดแรก ดังนั้นเราใช้วิธีการเปิดวงเล็บนะครับ curly bracket แล้วก็ 0 นะครับ เลข 0 หมายถึงบรรทัดที่ 1 นะครับ เพราะว่าใน Power Query บรรทัดที่ 1 จะเริ่มต้นด้วย 0 ผมกด Enter นะครับตรงนี้ ตอนนี้มันเลือกที่บรรทัดที่ 1 เข้ามาแล้ว จากนั้นเราระบุคอลัมน์นะครับ เพราะว่าเราต้องการเอาคอลัมน์ 1 ตรงนี้นะครับ ผมกดวงเล็บก้ามปูแล้วก็คอลัมน์ 1 แล้วก็ Enter สังเกตว่าตอนนี้ข้อมูลมันกลายเป็น text แล้วอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราต้องการข้อมูลนะครับที่อยู่ในไฟล์นี้ เราไปสร้าง step อีก step หนึ่งนะครับ add step ตรงนี้กดลงไปเลย แล้วก็เราใช้คำสั่งนะครับ file dot content มี s ด้วยนะครับ แล้วก็ปิดวงเล็บ enter ตอนนี้เราเห็นข้อมูลในไฟล์นี้แล้วนะครับว่ามันมีชีตอยู่1ชีตนะครับ แล้วก็ลักษณะข้อมูลเป็นชีตนี่ แล้วก็จะเห็นข้อมูลอยู่ตรงนี้นะครับ ดูตัวอย่างข้อมูล เป็นข้อมูลในชีตที่เราต้องการนะครับ จากนั้นเรากดตรงนี้ได้เลย นี่ ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่เราต้องการ ผมกด close and load ตรงนี้นะครับ ข้อมูลโหลดมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มันเป็น connect only อยู่นะครับ ทีนี้กลับมาดูที่ชื่อไฟล์ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ กรณีถ้าเราจะย้าย location ของไฟล์ไปอยู่ที่โฟลเดอร์อื่น หรือว่าเปลี่ยนแปลงชื่อไฟล์ แสดงว่าเราจะต้องมาแก้ไขชื่อไฟล์ตรงนี้นะครับ ให้เป็นชื่อใหม่ตามที่เราต้องการ แต่จะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถเขียนสูตรได้ ให้มันสามารถเปลี่ยนแปลงชื่อได้โดยอัตโนมัติเลย ผมจะเขียนสูตรอยู่ตรงนี้นะครับคำสั่งหรือว่าสูตรที่จะแสดง file path แล้วก็ชื่อเซลล์นะครับ ก็คือเซลล์ผมกดเท่ากับเซลล์เปิดวงเล็บ แล้วก็เลือกไปที่ file name กดแท็บวงเล็บปิด enter สิ่งที่เราได้มาตอนนี้นะครับ เราได้ชื่อไฟล์นะครับ แล้วก็ file path มาแล้ว แต่ว่ามันมีจุดแตกต่างก็คือมันมีวงเล็บเปิดกับวงเล็บปิดตรงนี้นะครับ เป็นวงเล็บก้ามปู แล้วก็มันมีชื่อชีตอยู่ต่อท้ายตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาสิ่งเหล่านี้ออกนะครับ วิธีทำก็คือเดี๋ยวเราจะต้องหาตำแหน่งของวงเล็บปิดตรงนี้ก่อน แล้วเราจะใช้คำสั่ง left นะครับ เพื่อดึง text ที่อยู่ซ้ายมือตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็จะแทนค่าวงเล็บเปิดตรงนี้ด้วยค่าว่าง เดี๋ยวเรามาทำกันทีละสเต็ปนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราจะหาตำแหน่งของวงเล็บปิดก่อน เราจะใช้สูตร search นะครับ S E A R C H เปิดวงเล็บ เราต้องการหา text อะไรนะครับ เราต้องการหาวงเล็บปิดก้ามปูตัวนี้ หาใน text ไหนนะครับ หาในช่อง A3 ปิดวงเล็บ enter เราได้ตำแหน่งที่ 48 แล้วนะครับ จากนั้นเราต้องไปหาว่า text ที่อยู่ด้านซ้ายมือของตำแหน่งนี้นะครับ มันมีอะไรบ้าง คำสั่งที่ใช้นะครับก็คือ left ผมเท่ากับ left นะครับ เปิดวงเล็บ left ด้วยอะไร left ด้วยตัวนี้นะครับ text นี้ เอาตำแหน่งไหน เอาตำแหน่ง 48 โอ้ขอโทษครับ เอาตำแหน่ง 48 ก็คือตัวนี้นะครับ แต่ว่าเราจะต้องไม่นับตัวมัน เพราะฉะนั้นเราต้องลบออกไปอีกหนึ่งนะครับ ปิดวงเล็บ enter ตอนนี้ได้มาแล้วนะครับ ก็คือก้อนนี้ โดยที่ยังมีวงเล็บเปิดตรงนี้อยู่ ผมขอแทนค่ากลับไปนิดนึงก่อนนะครับ มันมีค่า A3 กับ A5 โดยที่ A3 คือก้อนนี้ ผม Copy ก้อนนี้ไปนะครับ ไปแทนที่ A3 ซึ่งอยู่ตรงนี้ Enter แล้วก็ A5 A5 คือก้อนนี้ ผม Copy ก้อนนี้นะครับ A5 แล้วก็ไปแทนค่าตรงนี้ Enter ทีนี้แทนเสร็จมันยังมี A3 ติดอยู่ตรงนี้ ผมแทนที่ A3 อีกรอบหนึ่ง Copy A3 มา แล้วก็แทนค่า A3 กลับเข้าไปตรงนี้นะครับ Enter ตอนนี้เราได้ค่านี้มาแล้วนะครับ สังเกตว่าเป็นสูตร dynamic ทั้งหมดเลยนะครับ ถัดมาเราต้องการแทนที่ของวงเล็บเปิดด้วยค่าว่างนะครับ สูตรที่ใช้ก็คือ substitute นะครับ เราต้องการแทนค่าในไหนนะครับ ใน text นี้ แล้วก็ค่าเดิมคืออะไร ค่าเดิมคือวงเล็บเปิด เราจะแทนที่ด้วยค่าว่างนะครับ แล้วก็วงเล็บปิดซะ enter ตอนนี้เราได้ข้อมูลมาตามที่ต้องการแล้วคือตรงนี้นะครับ จากนั้นเรา copy ตรงนี้ทั้งพวงเลยนะครับ ไปแทนค่าใส่ในช่อง A1 ตรงนี้ Ctrl V แปะลงไป Enter เพราะว่า A1 ของเราตรงนี้นะครับ ตอนแรกเราเซตค่ามันแล้วว่าให้มันคือชื่อ file path ทีนี้ตรงนี้เราไม่เอาแล้ว เรา delete ทิ้ง กด save นะครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าไฟล์นี้จะย้ายไปอยู่ที่โฟลเดอร์ไหนหรือว่าเครื่องใคร ช่อง A1 ซึ่งเป็น file path มันก็จะเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นชื่อไฟล์หรือว่า location ของไฟล์ก็ตาม